ค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับทั่วไทย ไกด์แพทมาแล้วจ้า มาแต่เสียงค่ะ เป็นบรรยากาศที่ให้ชมผ้าไหมสวยสวย ร้อยสีพันลายค่ะ ค้าขายกันทุกวัน วันเสาร์จะเป็นตลาดนัดที่ศาลากลางเก่าเนาะ วันธรรมดาก็คือคุณผู้ชมสามารถมาในได้ทุกวันก็คือที่ตลาดสดเทศบาลค่ะ เป็นการถ่ายทำภาพรวมๆให้รู้ว่าท่านใดมาเที่ยวสุรินทร์และเจอวันธรรมดาหรือว่าวันอาทิตย์ ก็มาซื้อกันได้ที่ตลาดสดเทศบาล นี้เป็นผ้าไหมทอยกดอกลายเม็ดพริกไทย 5 หรือว่า 6 ตะกอ เพราะว่าบางอำเภอ 5 ตะกอก็ยกดอกพริกไทยได้ บางอำเภอก็ 6 ตะกอ เพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่าผ้าไหมยกดอกลายปากกาดรอปยอดฮิตนะคะ นี่ให้ชมกันเพลินๆเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดนี่เป็นทอยกดอกลายลูกแก้ว เมื่อวันเสาร์นู่นไกด์แพทนั่งอยู่กับแม่ค้าตลาดนัด มีคุณผู้ชมจากอำเภออะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นจังหวัดมหาสารคามบอกว่า เอ๊ะ เสียงนี้คุ้นๆ เหมือนฟังใน YouTube นั่นแหละค่ะ จุดประสงค์การทำช่องคือถ่ายทำแล้วคุณผู้ชมอยากได้อยากจับต้องให้มาซื้อที่จังหวัดสุรินทร์นี่เลยถ่ายทำเป็นลายผ้าไหมร้อยสีพันลายที่ตลาดสดเทศบาลให้คุณย่าคุณยายคุณพี่ คุณแม่ที่อยากได้ผ้าไหมสุรินทร์แต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้ในคลิปนี้บอกนะคะว่าเป็นผ้าไหมที่เขาขายกันทุกวันเนี่ยนำมาให้ชมวันนี้อาจจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็อาจจะสามารถทักทายได้นะคะ ผ้าไหมทอยกดอกประมาณ 3,000 อัพ แล้วก็มีหน้านางชายครุยก็จะแพงกว่านิดนึง แล้วก็สีธรรมชาติก็จะแพงกว่านิดนึง เพราะว่าการที่จะทอผ้าไหมเนี่ยหนึ่งผืนไม่ง่ายเลย แล้วก็ผ้าไหม3ตะกอแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งร้อยสีพันลายค่ะ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่าคุณผู้ชมขาเนี่ยค่ะ ผ้าไหมที่อยู่ในสำรับยังไม่แกะออกมายังไม่ได้คลี่ออกมาเนี่ยนะคะ มันเยอะนะคะ อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ตั้งแต่ 8 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นโดยประมาณ ก็มาช้อปปิ้งกันได้ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวในวันธรรมดานะคะ ไปร้านค้าใหญ่ๆอาจจะแบบ เอ๊ะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ร้านค้าใหญ่อาจจะไม่เข้าที่เป็นตู้กระจกในเมืองสุรินทร์ก็มาช้อปปิ้งที่ตลาดสดเทศบาล ถ้าเกิดมาไม่ได้สอบถามเส้นทาง มาไม่ถูกไกด์แพทก็จะบอกเส้นทางให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าร้อยสีพันลายเป็นอย่างไรนี่แหละค่ะ3ตะกอ แล้วก็เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดสุรินทร์ที่ต้องขายกันทุกร้านค้าคือผ้าไหมมัดหมี่โฮ โฮคือราชินีผ้าไหมสุรินทร์ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากได้เป็นการส่วนตัวที่อยู่ต่างจังหวัดก็ทักทายได้ใครที่เข้ามาชมในช่องนี้กฎของการรับชมคือต้องกดติดตามค่ะและจะช่วยเหลือได้แต่เข้ามาชมเฉยๆไม่กดติดตามไกด์แพทจะช่วยเหลือไม่ได้คลิปนี้ให้ชมแค่นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ